สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆ เราอยู่ที่ มานอนเด้อละครับ อยู่ข้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ รถน้องอลิสก็อยู่นี่ครับ ให้ไปเล่นบ้านอุ๋งอิ๋งกัน ค่ำนี้เราแสดงอยู่ที่บ้านดงเปือยนะครับ ตำบลคูซอด
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใกล้ฮอดมื้อแล้วเนาะแม่บีเนาะ กับวันที่ 31 นี้นะครับ ขึ้นบ้านใหม่น้องอิ๋ง ในวันที่ทุกคนรอคอย วันแห่งความสำเร็จนะครับ ดีใจครับ ผู้สร้างพ่อโจแม่นุช ดีใจกับพ่อเอกแม่หน่อย ดีใจกับน้องอิ๋ง ดีใจกับ FC แฟนคลับนะครับ แล้วมื้อนี้ก็ใกล้สิมาฮอดแล้วนะครับ มีหนำซ้ำเฮายังมีโชคดี เรายังมีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มางานในมื้อขึ้นบ้านใหม่เนาะ พี่น้องอยากได้บัตรแข็งบัตรชมหน้างานทักไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเลยครับ ตอนนี้ 120 บาทนะครับ หรือพี่น้องมาบ่ได้นะครับ เข้ากลุ่มปิดกะ 399 บาท เหมา 4 วัน หรือว่าเฉพาะวันที่ 31 นะครับ 139 บาทนะครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ใกล้แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 18 แล้ว เหลืออีกประมาณ 10 วันนะครับ 10 มื้อ 11 มื้อกะสิเป็นงานแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปบ้านอุ๋งอิ๋งกันนะครับ ไอ้ยัง
บัตรพี่ไก่ฝากซื้อไป
โอ้ เนาะ เขาซื้อกันตั้งแต่อยู่ไสเนี่ย อยู่กรุงเทพฯ พุ้นเด้เนาะ
ซื้ออยู่กรุงเทพฯ อยู่อิหยังนะ โรจนะ แม่น
อันนี้คือบัตรนะครับ บัตรแข็งเป็นบัตรที่ระลึก เป็น สกส เป็นคำอวยพรจากน้องอุ๋งอิ๋งครับ เขียนด้วยลายมือของน้องอุ๋งอิ๋งเองเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ แบบนี้เลย 120 บาทครับ รายได้ส่วนที่เหลือ พ่อเอก แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋ง จะเอาไปทำบุญนะครับ ที่วัดที่อนามัย นี่ไหมครับ นั่นคืออันสองไว้ด้วย นี่ อุ๋งอิ๋งเขียน วางได้ไหมบี อ่านดู
สุขสันต์วันปีใหม่เด้อจ้า หล้าขอให้พ่อๆ แม่ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า อีหล่าขอให้พ่อๆ แม่ๆ เดินทางไปไสมาไส ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า เอ็นดูฮักแพงอีหล่าแบบนี้ตลอด แม่นบ่ แบบนี้ต่อๆ ไปเด้อจ้า <coughs> อีหล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า สุขสันต์วันปีใหม่
นะครับ อุ๋งอิ๋ง ลายเซ็นอุ๋งอิ๋งนะครับ
นี่ก็มีลายเซ็นอุ๋งอิ๋ง
ครับ ในหนึ่งบัตรนี้พ่อเอกกับที่เลขหางบัตร เราจะไปลุ้นรางวัลกัน ส่วนจะเป็นรางวัลอีหยังนั้น ต้องรอทางพ่อเอกแม่หน่อยแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะนะครับ 31 เราดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตื่นเช้าขึ้นมาเฮามาเบิ่ง เฮามาขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เบิ่งรถแห่ลำแพนเต้ยเสดิร์ดเนาะ นำโดยผู้จัดการเข็มกมลชัย เนี่ยพี่น้อง ม่วนแน่นอน พ่อเข็มจะมาหาอีก <laughs> สิพามาสะเดิดบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สิเป็นจังใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะครับ ไป เอา แม่บีถือ ไปเรา
เอา ว่าจะชวนอลิส
เดี๋ยวไปโทรมา อาจารย์มอดเรานอนแจ้งๆ นี่ แล้วจักหน่อยพุ้นล่ะ เราค่อยอีตื่น
น้องอลิสยังบ่เคยมาบ้านพี่อุ๋งอิ๋ง
ครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นพ่อมอดเนาะ อามอดมารับอุ๋งอิ๋ง กับพ่อโจ พ่อนนท์ กับอาภพนะครับ น้องอลิสยังอยู่ในท้องอยู่เลยนะครับ มาไลฟ์สดมาบ้านอุ๋งอิ๋งมื้อแรก อามอดกับอาภพเด้ เป็นคนถือกล้องแต่ก่อน ไปไหนไปกัน ไปกันสี่คนแต่ก่อน แม่บีก็บ่ได้มางานเนาะ อาภพขับรถให้พ่อโจ อามอดขับรถให้พ่อนนท์ ไปนำกันสี่คนแต่ก่อนครับ ตอนนี้ก็งานการก็หลายขึ้น ความรับผิดชอบต่างๆ ก็หลายขึ้น บอสโจก็แล่นไปนั่นไปนี่กัน คุมื้อนี้งานมันหลายขึ้น ทั้งสองวง ทั้งยิมหนังอีกนะครับ ฝากพี่น้องสนับสนุนนะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงคนที่อยากเป็นสปอนเซอร์ในหนังคายอ้อนำครับ ผลิตภัณฑ์ของคุณ ผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับ สามารถอยู่ในบางฉากบางตอนของภาพยนตร์คายอ้อได้นะครับ อย่างผู้ใดขายน้ำปลาร้าจังซี่ ฉากเพิ่นตำบักหุ่งหลังฮ้านหมอลำ หรือกำลังแต่งหน้าทาลิปสติก เจ้าของแบรนด์ลิปสติก เจ้าของแบรนด์แป้งจังซี่ไหมครับ ติดต่อได้เลยครับ โทร 0969965969 ครับ เบอร์ตรงบอสโจเลยนะครับ 0969965969 นี่พักมานอนเด้อล่ะนี่ ขี่รถออกมาบ่ถึง
900 เมตร
จักกิโลบี
900 เมตร
900 เมตรนะครับ อยู่คนละฝั่งทางกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ซิบ น่า เฮ็ดอันนั้นดูเฮ็ดหนึ่ง กดหนึ่งดู เออ 0.5 มันกว้าง
พ่อกันใช้อยู่นี่
อยู่นี่วะ เห็นเป็นพากันลงคลิปอยู่ ตื่นขึ้นเห็นในคลิปเลี้ยงเต็มอยู่ ถึงแล้ว นี่รถประกันใช้รถพอต้น รถพอนนท์
จอดอยู่แล้ว
คือมิดเป็นพากันนอนเบิดบ่
เรานั่งดูรถแล้ว ข้างหลังพุ่นน่ะ มันบอก เสียงอยู่ทาง
คือมิดกีรีเบิดไปทางไหนเบิด มีคนอยู่ไหมครับ มาส่งพัสดุครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
บ่ โอ้แล้วนอน เดี๋ยวไม่ยากครับ
ยังจ้ะ บ่ทัน กินเดี๋ยวนี้ดอกจ้ะว้ามารอบนี้เสร็จหมดแล้ว โอ้ เสร็จหมดแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ โอ้เสร็จหมดแล้ว
งามไหล
ป้าจังได๋ป้าดาจิกล้าเข้ามาเนี่ย ป้าดา ป้า
เสียงมันเฮ็ดเอียงกันนะประกาศ
แยกอส
โอกีฬา
ถึงแยกอสแล้ว
เอียงที่แยกอส ท้องขาว
ว้าคือตัวใหญ่แท้
ป้า <laughs> เจ๋งใหญ่เลยอะ
ใหญ่กว่าเก่าบักหลายเลย
15 มื้อนึงเลยนี่
เอาเพิ่นไปใส่กันเบิดจ้ะ เพิ่นไปใส่พ่อกันใช้
นอนในรถนั่นแหละรถอะ
โอ้ ฟ้าคือตัวใหญ่กว่าเก่าหลายแท้ อยู่แค่บ่กี่มื้อ
ไปไปเบิ่งดู ว้าว รับแขกพร้อม อย่างงามเลย มา ถ่ายรูปสวยๆ
โอ้ แล้วเฮ็ดงามอีหลีบ่สร้าง
ป๊าด อยากให้พี่น้องมาเห็น มาครับพี่น้องครับ วันที่ 31 นะครับ นี่ เฮามาแคมปิ้งกันอยู่นี่นะครับ รอบบ้านอุ๋งอิ๋งเลยนี่
เขาเกี่ยวออกหมดแล้ว โอ้ หม่องนั้นอย่างดีเลยเหรอ
เนาะ หม่องแคมปิ้งไงเนาะ
รอบที่แล้วเพิ่นกางเต็นท์หม่องนี้เต็มเลยเด้
จะครบรอบ 2 ปีพอดีที่อุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องครับ เดือนมกรา โอ้ย งาม เอาไปยืนหม่องนั้นแน่ ยืนซี้นิ้วใส่เทิงนา บอกเพิ่นกางเต็นท์หม่องนี้ จอนี่ละ ยืนนี่ละ ซี้เลย เออ นั่นนะ ทางไหนวะมันย้อนแสง บ่ ทางนี้แฮงย้อน ทางนี้แฮงย้อน นี่ละ ถึกแล้ว เออ พี่น้องกางเต็นท์หม่องนี้เด้อสิ เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน แล้วพ้อกันเนาะ วันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับ มาเข้าดาวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เออ ดีแสงได้เลยนี่ ซี้นิ้ว โอเค พ้อกันคลิปหน้าครับ